สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ PJIB GAMER นะครับผมกับวันนี้ฮะเออ Escape the Bacon การหนีของเบคอน จะเป็นอย่างไร ฝากติดตามกันเลยครับมาแล้วจ้าครับ เพลเลยอ่าวันนี้ผมก็มานะครับกับน้องท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อเขาก็โผล่แล้วนะไม่ต้องซ่อนตัวนะครับผมนี่ฮะ
<laughs>
เขาโผล่มาแล้วนะครับผม เอาละ
ครับผม อยู่กับผมพี่ยูเซมสี่นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ PJIB GAMER นะฮะ ได้รับอนุเคราะห์มาอยู่ในคลิปอีกแล้วนะครับ
ใช่เลยนะครับผมอ่ะ
อุ้ยมี cutscene
ไปเลยครับ ปับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากเด็กคนหนึ่งอ้าอะไรเนี่ยฮะใครว่ารดน้ำอยู่เจ้ากล้วยสวัสดี สวัสดีจ้า รดน้ำต้นไม้และเจ้าแมลงสาบนี่ใครนะฮะ ฮะแปลกๆเฮ้ยเจ้านั่นมันมาสองตัวสามตัวใครนะเบคอนเหรอ
เฮ้ยเบคอน
เฮ้ย มันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะแก เฮ้ยตกใจกรี๊ด เฮ้ย เฮ้ยมันทำอะไร เฮ้ย นี่มันฉัน ใส่กางเกงในกลับด้าน เฮ้ย ใครเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยสันหนาวใช่ไหมเนี่ย ช่วยด้วยเอ้ยนี่ตัวอะไรนะข้างหลังโอ้โหมาเป็นกองทัพ เฮ้ย เอาแล้วว่ะ เฮ้ยสั่นอากาศหนาว เฮ้ย มาอยู่ข้างหลังอีก เสียหายละ นี่คือพระเอกที่ใส่กางเกงในอยู่ข้างนอก ฮะ
กางเกงใน
อะไรกันเนี่ยเอาปากการ้อมฉันไว้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยมาจับแขน ฉันไม่ใช่พระเอกไอ้ไอ้นี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่งานจับมือ บี เอ็น เค ไอ้บ้า ฮะนี่ใครเนี่ย
โอเคโอเค
มีคนมาว่ะเอฟ
คุณบอสนั่นนะ
ซีว่ะเดี๋ยวนะใคร เอฟ ซี มาครับ
ย่า
เอ็กซ์ แซด Gamer
เอ้ย เอฟซี
เฮ้ยเอ็กซ์ ซี โอเค
มี เอฟ ซี
อ่ะไปด้วยกันครับ go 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 ตอนนี้เราหันกลับไปดูคุณแมนยูสักนิดนึงนะว่าจะรอดไหมนะครับ ผมดูภาพดูนะตอนนี้รอดไหม เขาจะรอดหรือไม่ เหมือนรอดครับ เลย
โถ่
ไปต่อฮะตอนนี้
โอ้ไปวะ
อ้าว เอ็กซ์ แซด Gamer ยอมตายครับโอ้โหเพื่อจะรอเรานะ เอาละขึ้นไปข้างบน
เบคอนเบคอนมันมาแล้ว
เอาละเจ้าเบคอนอาจจะตามมา
กุญแจ
ฮึบ ไหนวะโอ้ยเบคอนมาว่ะ
โอเคฉันได้กุญแจแล้ว
เบคอนมาว่ะเฮ้ยโอ้ยกุญแจกุญแจกุญแจอยู่นี่กุญแจอยู่นี่
เอากุญแจมาเสียบครับทุกคนครับ เปิดแล้วเว้ยเปิดแล้วเว้ย
เฮ้ยนี่แน่จะจับตัวฉันเหรอไม่มีทางหรอกไอ้หนูวิ่งให้ทันฉันก่อน
เออโอ้โห ตาราง ต้องใช้ first person นะ
นี่ นี่ดูความเก่งของฉันไปละกูครับ
ไม่ตาย
นี่ไงเอาละไปกันต่อพวกเราอีกนิดเดียวเท่านั้นจะถึงแล้ว กุญแจ เปิดสิเอาละเปิดประตูเข้าไปอ่า โอเคมาอีกแล้วว่ะ ไอ้เวนกระโดดอีกแล้ว ฮึบชึบเอาเวนตายห่าแล้วทำไมมันโดดง่ายอย่างวะเอาละทุกคนรอฉันอยู่ใช่ไหมเนี่ยมาตามมาเด็กๆทั้งหลายที่
เขาวงกตปะเนี่ย
เพิ่งหัดเล่นใช่ไหมพวกแกเราตามฉันมานี่ ฮะ เฮ้ยที่นี่นี่ไงเราเจอแล้วสถานที่ปิกนิก ทุกคนมารออยู่ที่นี่กันหมด
ว้าว
สวัสดี เราน่าจะปิกนิกกันในคุกได้อะไรวะ พวกเราเรียกว่าเอ่อเซลปิกนิกอะไรวะมาปิกนิกในคุก
ฮะ
และเจ้าไดโนเสาร์ สวัสดี ในที่สุดเธอก็หนีได้แล้วใช่ไหมแจ๋วไปเลย
อืม เข้าใจแล้ว
เอาละ Up ahead into bacon clone factory อ่ามันมีโรงงานโคลนนิ่งนี่ เอาละ
ฮึบ ฮึบโอเคโอเค
ไปละไปละไปละ เอาละเฮ้ยนี่มันโรงงานโคลนนิ่งมนุษย์ ฮะ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่นี่ มันโคลนเบคอนขึ้นมานี่หว่าโอ้โหเต็มไปหมดเลยดูสิ เฮ้ย พวกเราจะชนะพวกมันจะฆ่าพวกมันยังไงเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยเอาแล้ววะเฮ้ยมันโคลนออกมาเต็มเลยมีทั้งมนุษย์จักรกลและมนุษย์แปลงมีทั้งกระดูกตัวที่สำเร็จแล้วก็มี อ่าพวกเราต้องการกุญแจ นี่มันมีแค่ชิ้นเดียวเป็นสีเดียวพวกเราจะสามารถเปิดประตูได้เอาแล้ววะอ๋อโอ้โห กุญแจสีเขียวกุญแจสีแดงเอาละ ฉันจะผ่านไปมันง่ายเกินไปนะ
เอ้
โอ้โหขนาด
ยง่ายจริงๆมันจะง่ายจริงๆเลย
ขนาดมิส ขนาดมิสเตอร์ยังตายห่าเลยอะมิสเตอร์เกมเมอร์
มิสเตอร์
เอ็มแซดเกมเมอร์ยังตายเลยมันจะรอดไหมเนี่ย อันสุดท้ายเอาละ เจ้าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วกดที่ปุ่ม เอาละ ตอนนี้ เราจะทำงานทำลายสถานที่แห่งนี้เอาละโอเคเราต้องทำลายจุดจุดนี้โอ้โห เฮ้ย มันถูกทำลายว่ะ เอาว่ะเฮ้ย ลงไปท่อข้างล่างเอ้ย ฮะ สถานที่อย่างนี้ อ้าวคุณมีไม้เหรอ ผมเอาไม้จากไหนมาวะ มาลองคุยดูสิ ในที่สุดเราก็จัดการเจ้าเบคอนแล้ว Use the bat to defect clone เอาแล้วเราต้อง เราต้องจัดการพวกมันใช่ไหมโอเค เอาละอาวุธนี่ไง ไม้ฟาดหัวฮึบมาดิวะ นี่นะ <laughs> เอ้ยเอ้ย โอ้ย มันตามตูดว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาจังหวะไปดีๆฮึบนี่แน่ตายไปหนึ่งตัว เอาละ เราต้องวิ่งหนีอย่างเดียวเลยฮะตอนนี้จะหนีแกก่อนตอนนี้ ฉันยังสู้แกไม่ได้ เอาละ checkpoint อีกทีโอเค ตอนนี้นายใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น ระวังหลังแกด้วยนะ เออ ระวังวะใครวะ โอ้โห มาแล้วครับ ตอนนี้นะ จี แซด Game ผู้ติดตามเรามาถึงขั้นนี้แล้วตอนนี้ เขาจะผ่านไปถึงที่สุดกับเราหรือไม่ฮะนี่ไงฮึบตีนะฮึบตีนะผมเริ่มเก่งแล้วตอนเนี้ย โอ้โห เอาเลยครับ จี แซด Game ก็ จี แซด Game มาว่าตอนนี้ PJIB GAMER ก็เก่งกว่านะครับตอนนี้ไปแล้ว ฉันไม่คุยอะไรทั้งสิ้นและฉันจะรุยอย่างเดียว เอาละสถานที่แห่งนี้คืออะไรเนี่ยทุกคนมารวมกันอยู่ เอาละขึ้นยานไปแล้วไปจำกัดไปจำกัด ไปกำจัดเจ้าเบคอนซะอ่าได้สิ ฉันจะในที่สุดพวกนายก็มารอฉันอยู่ที่นี่เพื่อให้ฉันไปกำจัดเจ้าบอสเบคอนใช่ไหม เอาละทุกคนฝากความหวังไว้ที่ฉัน และฉันจะพาพวกนายไป เอาละอ๋อทุกคนมีคนตามมาด้วยว่าออโต้กับบุ๊กนะ อือหือและ PJIB GAMER นะครับตอนนี้นะ อยู่ด่าน นี่นะครับกำลังจะไปหาบอสแล้วนะ ขึ้นยานไปและตอนนี้ ขอบใจนะทุกคนที่มาส่งฉัน ตอนนี้ฉันจะขึ้นยานไปอะไรพวกนายติดตามฉันมาฉันจะไปกำจัดเจ้าบอสตัวนั้น เอาละเจ้าแมลงสาบไม่ตามมางั้นเหรอ ไปออกตัวช่วยไปแล้วเอาแมงสาบแมงสาบแม่งเกาะไอ้บ้าแล้วไม่ขึ้นมาดีๆล่ะ เอาละตอนนี้ฉันมาถึงที่นี่แล้วฉันจะผ่านให้ดู Final Boss นั่นเหรอ โอเค มาเลย ตอนนี้ฉันเล่นจนเก่งหมดละฮึบนี่แน่ฮึบนี่แน่แหมมันอยู่ที่การหมุนกล้องตามแค่นั้นแหละมันกระโดดวะอันนี้ใครใครพิมพ์คุยกันวะเนี่ยโอ้โหมากันเต็มเลยไอ้ทำอะไรไอ้โอ้โหทุกคนมานะครับตอนนี้นะทุกคนกำลังติดตามมานะครับผมมาแล้ววะเฮ้ย ตามไม่ทันนะผู้ชม PJIB GAMER เก่งมากนะครับอืมพวกนายคงวิ่งตามฉันไม่ทันหรอก ยกเว้น เอ็กซ์ ดี Game เท่านั้นที่เขาตามมากับ เอ็กซ์ แซด Game ว่า เอ็กซ์ ดี Game เอ็กซ์ แซด Game เท่านั้นที่เขาตามฉันมาทันน่ะ เอาละ ฮึบ เอ็กซ์ แซด Game นายไม่ทำให้ฉันผิดหวังเลยนะอืมที่นายเริ่มหัดเล่นและตอนนี้นายก็ฝีมือใกล้เคียงกับฉันแล้ว เอาละ ฮึบ เออฉันตายตรงดาวเอาเลยทุกคนกำลังตามมันมานะครับ เราบรรดาแฟนคลับของฉันเริ่มตามฉันมาเรื่อยๆ เอานางหนู รออะไรเนี่ยเอาล่ะ เรามาถึงฐานลับของเจ้าเบคอนแล้วตอนนี้ระวังเจ้าเบคอนยักษ์ให้ดีเอาเลยครับ หาปืนใหญ่และยิงมัน เอาละและเล็งมันให้ดีโอเคครับ อีกนิดเดียวเอาละบอส มันอยู่ไหน โอ้โหเบคอนยักษ์ เฮ้ย โอ้เห็นแล้วปืนใหญ่ฮะ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยมันจะยิงเราเหรอโอ้โห เฮ้ยอาวุธของมัน เอาละ อือหือ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมันยิงเรา เอาละปืนใหญ่ ตรงนี้แหละจัดการมัน เอ้าเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอือหือเฮ้ยมันโดนโจมตีว่ะเรามันโดนโจมตีปึ๊บอื้อหือหลบ เอาละเลือดมันโดนไปนิดนึงฮะการกระแทกครั้งเมื่อกี้อือมันโยนหินใส่ว่ะ เออมาดิฮึบ ไม่เลยยิงมันเออโดนไปสองดอก เฮ้ยมันเวียนหัวว่ะมันเวียนหัวว่ะยักษ์ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแกได้แค่เวียนหัวเท่านั้นแหละ เสร็จฉันละทีนี้เอาละ ขมอน แน่จริงก็ยิงให้โดนสิวะเฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้ มันใช้เลเซอร์ออกจากลูกตา ตรงนั้นเปล่า หนึ่งทับสองโอ้โห เฮ้ยโอ้โหมันเอาหินขว้าง ไอ้บ้าเอ้ยโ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 ดนเลเซอร์ เหี้ยไอ้อือหือ มันจะตายอยู่แล้วนั่นแหละเฮ้ยดูดิ เฮ้ยมันกระโดด เฮ้ย โอ้ ดูมันกระโดดไอ้บ้านี่โอ้โหเอาหินขว้างอีกอืมจิตใจเองทำด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้เลเซอร์ โอ้ยเลเซอร์ โอ้โหเลเซอร์ เอาเลยครับทุกคนตามมานะน้องบุ๊กสี่ห้าหกเจ็ดก็ตามมาแล้วนะครับ ค่อยๆใกล้เข้ามาแล้วว่ะ แต่ฉันแต่ฉันจะฆ่าบอสให้ได้ก่อนละน้องน้องคงตามมาไม่ทันนะครับเพราะว่าพี่จิ๊บเก่งกันไปนะ เอาละนี่นะ ฮึบ ฮึบฮึบปืนใหญ่ครั้งสุดท้ายแกไอ้ด้าไอ้ยักษ์ เฮ้ยมันเวียนหัวแล้วป่ะ ล้มลงมาแล้วเจ้ายักษ์ ร้อยครม ฮ่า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 ตัวใหญ่ก็ล้มดังแบบนี้แหละในที่สุด เฮ้ยลุกขึ้นมาไอ้ยักษ์ แกไม่มีทางชนะฉันได้อยู่แล้วไอ้เรื่องแค่นี้ ดูหน้าซะก่อนละ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง ใช่ทุกคนเป็นยังไงบ้าง เอาละทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้ฉัน ช่วยทุกคนได้สำเร็จแล้ว เอาเลยครับ ตกลงแล้วเจ้ายักษ์มันตายจริงหรือเปล่าฮะ เจ้านั่น แกคิดว่าจะกำจัดฉันได้งั้นเหรอมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกติดตามตอนต่อไปแล้วกันไอ้หนู อ่าผ่านแล้วครับผมโอเคครับผมอ่าในที่สุดนะครับพี่จิ๊บและอ่าใครวะเนี่ย เอ็กซ์ Gamer นะก็สามารถนะครับทำสำเร็จนะครับโอ้โหเรามาถึงจุดหมายปลายทางนะครับตอนนี้นะเราก็มาสำรวจห้องของเขาสักนิดนึงนะครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับตอนนี้ โอ้โหดูสิครับอืมเรามาดูนั่นหน่อยครับ ผู้ผู้จัดทำเนี่ยมิสเตอร์แฟรงแฟรงเคสตันหรือว่าอะไรเนี่ยเออนะครับ โอ้โหชนะนะ เอาเลยครับก็ประมาณนี้นะก็สำหรับเกมนี้นะครับผมเราก็มาเล่นให้น้องๆดูนะว่าความยากมันเป็นยังไงนะครับก็พี่จิ๊บก็สามารถพิชิตกับเอ่อ เอ็กซ์ Gamer ได้นะครับซึ่งเราสองคนนั้นก็ใช้เวลาไปแค่ห้านาทีนะครับก็ชนะแล้วนะครับสำหรับด่านนี้นะโอเคก็ใครอยากมาเล่นนะครับเหมือนกับ เอ็กซ์ คนนี้นะครับก็ติดตามเข้ามาได้เลยนะเป็น เอฟ ซี นะครับเข้ามาพี่จิ๊บก็ไม่รู้ <laughs> อยู่ดีๆอยากจะอัดก็อัดนะครับแล้วก็มาเฉยเลยนะครับโอเคคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายจ้า วู้ฮู้ วู้ฮู้ ไป